อาจารย์ครับ จริงๆแล้วเนี่ย คนที่จะเรียนวิชาจิตใต้สำนึกเนี่ยหรือพลังจิตใต้สำนึกเนี่ย ควรเริ่มช่วงอายุเท่าไหร่ดีครับ หรืออายุเท่าไหร่จึงจะดีครับผมอยากรู้ครับ
คนที่จะเริ่มเรียนจิตใต้สำนึกหรือพลังจิตใต้สำนึกหรือการสั่งจิตใต้สำนึกเพื่อการบำบัดควรเริ่มเมื่ออายุเท่าไหร่ดี สวัสดีครับผมอาจารย์เอกไกรณพงศ์วิภพบวรวงศ์ อาจารย์มาขอตอบคำถามอาจารย์วีที่ถามมา ว่า คนอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มเรียนวิชาการสั่งจิตใต้สำนึกหรือพลังจิตใต้สำนึกดี อาจารย์ขอบอกเลยว่าวิชาของการสั่งจิตใต้สำนึกหรือวิชาพลังจิตใต้สำนึกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นวิชาเกี่ยวกับตัวของเราเองโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นการเริ่มเรียนรู้ของ ศาสตร์การสั่งจิตใต้สำนึกหรือพลังจิตใต้สำนึกเนี่ยอาจารย์ส่วนตัวของอาจารย์อาจารย์แนะนำว่าควรจะเริ่มเรียนตั้งแต่ สามารถเข้าใจ กระบวนการทางความคิดได้เลยนั่นหมายถึงว่าน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ มัธยมนะครับเพราะว่าช่วงมัธยมเป็นช่วงที่น้องๆเด็กๆพัฒนากันและก็เริ่มมีเหตุผลมีเริ่มมีการกระบวนการทางความคิดเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนศาสตร์พลังแห่งการสั่งจิตใต้สำนึกหรือการสั่งจิตใต้สำนึกเนี่ยควรจะเริ่มตั้งแต่ช่วงมัธยมอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเมื่อน้องๆเด็กๆเขาได้สามารถเข้าใจ ขั้นตอนที่ถูกต้องและการทำงานที่ถูกต้องของจิตใต้สำนึกเนี่ย เขาก็สามารถป้องกันขยะในจิตปมในใจของเขาได้ตั้งแต่วัยรุ่นเลยแล้วเขาสามารถเลือกการออกแบบชีวิตของเขาได้ด้วยการโปรแกรมจิตใต้สำนึกด้วยด้วยตัวเองนี่แหละครับจะทำให้เขาได้พัฒนา ชีวิตเขาในสิ่งที่เขาต้องการและความ ชำนาญเฉพาะด้านที่เขาต้องการ วางแผนชีวิตหรือออกแบบชีวิตของตัวเองนั่นเองซึ่งอันนี้อาจจะสำหรับตัวเองเนี่ยอาจารย์น่า คิดว่ามันควรจะเป็นช่วงตั้งแต่ช่วงมัธยมนะครับเริ่มเรียนได้เลยแล้วก็พัฒนาต่อเนื่องเนาะจนถึงระดับมหาวิทยาลัยหรือตรีโทเอกหรือจะเป็นวิชาเลือกหรือจะเป็น ศาสตร์ที่ศึกษาเป็นประจำเพื่อจะอัปเดตตัวเองเพื่อจะได้ดูแลสุขภาพจิตและกายของตัวเองในระดับจิตใต้สำนึกด้วยตัวเองได้เลยนะครับอาจารย์จึงขอตอบว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณมัธยมควรจะเริ่มเรียนได้แล้วแต่ทีนี้ เรามาพูดตอนนี้บางท่านก็บอกโอ้มันกว่าจะไปถึงตรงนั้นน่ะใครจะยอมรับการพัฒนาตั้งแต่ตอนมัธยมซึ่งระบบการศึกษามันไม่ได้มีถูกไหม อันนั้นแหละครับคือสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกว่า เราถ้าเราเข้าใจเรื่องจิตใต้สำนึกเนี่ยถ้าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นผู้ปกครองของน้องๆหรือเด็กๆเนี่ยเราสามารถค่อยๆให้ความรู้กับน้องๆหรือเด็กๆของเราได้ตั้งแต่ช่วงมัธยมได้เลยว่า ตัวเราเนี่ย สภาวะจิตเราเนี่ยปกติแล้วเราทำงานมันทำงานแบบไหน และก็แยกคิดวิเคราะห์แบบไหนสมองซีกซ้ายซีกขวาเป็นยังไงจิตสำนึกคืออะไรจิตใต้สำนึกคืออย่างไรคุยกับน้องๆคุยกับเด็กๆให้เข้าใจนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือแม้กระทั่งคุณครูที่อบรมสั่งสอนเด็กๆและน้องๆก็ตามถ้าเราได้เรียนตอนนี้เหมือนสมมติว่าส่วนส่วนตัวของผู้ใหญ่แล้วเนี่ยถ้าได้เริ่มพัฒนาแล้วแล้วค่อยๆส่งต่อให้กับน้องๆเด็กๆที่เราดูแลอยู่เนี่ยอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากสำหรับเด็กๆและน้องๆที่เขาจะเติบโตใน อนาคตเขาจะได้เข้าใจว่า จิตใต้สำนึกเนี่ยทำงานอย่างไรและเขาสามารถสื่อสารกับจิตใต้สำนึกอย่างไรและตัวเขาจะออกแบบชีวิต ให้เป็นไปในเส้นทางที่เขาต้องการและประสบความสำเร็จในการออกแบบชีวิตได้อย่างไรนะครับอาจารย์ก็จะฝากไว้ว่า น่าจะเรียนตั้งแต่ช่วงมัธยมเป็นช่วงที่สตาร์ทอัพดีที่สุดเลยครับ และพบกับอาจารย์คราวหน้าใน องค์ความรู้ดีๆกับเรื่องจิตสำนึกและเราพบกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ